นะเดชาส่งทนายกุ้งไปแจ้งความไม่เข้าข้อกฎหมาย นะ นะ พวกหิวแสง เดชามันเป็นคนหิวแสงส่งลูกน้องไปแจ้งความเป็นพวกหิวแสงนะเดี๋ยวอ่านให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความผิดฐานฟอกเงินนะ นะครับนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ นี่แม่ก็เปิดยากเหลือเกิน นะครับ นะ เนี่ยเอาเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงใครรับไว้โดยรู้อยู่แล้ว ว่าเป็นเงินที่มาจากการฉ้อโกงประชาชนก็ติดคุกก็10 ปีอะ แค่นี้ ก็มีคนมาวันนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ มันก็มีผู้หญิงหลายคนน่ะที่มาวิพากษ์วิจารณ์ผมผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีแต่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เลยครับผู้หญิงคนหนึ่งมาวิพากษ์วิจารณ์พี่เดบอกว่าอะไร โอ้ไปแจ้งความไม่เข้าข้อกฎหมาย นะไม่รู้เอาอะไรคิด นะมาแจ้งความ พระอาจารย์ว.วชิรเมธี นะครับไปแจ้งความรู้อยู่แล้วไม่เข้าข้อกฎหมายไปแจ้งความเหมือนเป็นพวกหิวแสงนะไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับ นักข่าวก็ส่งมาให้ผมก็บอกว่าพี่เดครับมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์พี่เดนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอาชีพอะไรผมก็ไม่รู้นะ วิจารณ์ว่าเนี่ยโอ้โห พระอาจารย์ว.วชิรเมธี การกระทำไม่เข้าข้อกฎหมายเลยท่านเป็นพระที่ดีมีวุฒิภาวะดีทุกอย่างนะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ทราบการประกอบอาชีพ นะครับก็มาแซะพี่เดบอกโอ้โหไม่เข้าข้อกฎหมายเหมือนกับว่าเอาส่วนไหนคิดเอาส้นตีนคิดอะไรทำนองเนี้ย นะนักข่าวก็ส่งมาให้อ๋อนะเราก็ให้ลูกน้องไปเช็คชื่ออ๋อผู้หญิงคนนี้ เคยมีข่าวเรื่องการแย่งผัวชาวบ้านเขาคือเป็นเมียน้อย แย่งผัวชาวบ้านเขา นะครับนะทนายตั้มรู้ดี ผู้หญิงคนนี้ที่มาวิจารณ์ พี่เด นะครับนะวิจารณ์พี่เดว่าเนี่ยนะพี่เดส่งทนายกุ้งไปแจ้งความดำเนินคดีกับ นะ เจ้าคุณว.วชิรเมธีเนี่ย นะไม่เข้าข้อกฎหมายเหมือนพี่เดเนี่ยแม่งไม่มีความรู้ เหมือนควายอ่ะเอางี้แล้วกันบอกพี่เดเหมือนควายอ่ะทั้งๆว่าไงนะผมเนี่ยจบเนติบัณฑิตนะ จบมาจริงนะ ทนายตั้มก็จบเนติบัณฑิตผมก็จบเนตินะ แต่ผู้หญิงที่มาแซะพี่เดเนี่ย ไม่ได้จบเนติบัณฑิต ไม่รู้จบด้านไหนก็ไม่รู้นะ แต่ไม่ได้จบเนติบัณฑิต ผมก็ให้ลูกน้องเช็คประวัติโอ้ อาจารย์ครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ มีประวัติแย่งผัวชาวบ้านเขาคือเป็นเมียน้อย นะเป็นเมียน้อยผู้หญิงคนนี้ เป็นเมียน้อยแล้วมีลูกเกิดมายังไม่กล้าบอกใครนะว่าพ่อเป็นใครอ่ะ โอ้พอผมฟังปุ๊บเนี่ย ผมโทรหาไอ้ตั้มเลย เมื่อกี้บ่อยตั้มเฮ้ยมึงรู้จักไหมอ๋ออาจารย์ครับโอ้คนนี้ผมรู้จักดีนะครับสนิทกับผมมากเลย มึงก็บอกเขาสิอย่ามาแซะกู กูก็แจ้งความไปตามพยานหลักฐานทนายตั้มบอกโอ้ยรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีเลยครับโอ้อาจารย์ครับคนนี้เขาไม่ได้จบเนติบัณฑิตนะข้อกฎหมายอาจจะไม่แตกฉานเพราะไม่ได้เรียนเนติบัณฑิต นะตั้มบอกอาจารย์ครับเขาไม่ได้จบเหมือนเราอาจารย์จบเนติบัณฑิตผมจบเนติแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จบครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ นะลูกน้องก็มารายงานนะครับเราไปตรวจสอบมาแล้ว นะถ้าในวงการตำรวจเนี่ยเขารู้เลยผู้หญิงคนนี้มีปัญหาแย่งผัวชาวบ้านเขา นะครับแย่งผัวชาวบ้านเขาแล้วตัวเองเป็นเมียน้อยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีลูก นะครับไม่กล้านะครับ ไม่กล้าบอกนะครับว่าพ่อเขาเป็นใครจุกรู้ โอ้พอผมรู้ปุ๊บเนี่ย พอดีเนี่ยผมเนี่ยบูชาท่านพุทธทาสภิกขุตะเกียบผมเดินไปกราบท่านนะครับ วันนี้ทำถูกต้อง พรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรโอ้โห ผมเข้าไปกราบเนี่ยท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ย ท่านนั่งอยู่เนี่ยวันนี้ทำถูกต้อง พรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรผมรู้เลยโอ้ นึกถึงคำพูดของคนใต้เลยเรายังสกปรกเลอะเทอะแย่งผัวชาวบ้านเขา นะ มีลูกมีเต้ายังไม่กล้าบอกใครเลยว่าพ่อเด็กเป็นใครเนี่ยโอ้ศีลห้ายังถือไม่ครบเลยกาเม สันดานแบบนี้โอ้โหเรารู้เลยว่าไอ้คนแบบนี้มันถึงจะพูดแบบนี้เพราะคนที่เป็นศีลห้าไม่ครบเนี่ยกาเมเนี่ยแย่งผัวชาวบ้านแล้วเป็นเมียน้อยนะแล้วมีลูกนะไม่กล้าบอกใครนะครับ แม้กระทั่ง คนใกล้ตัวยังไม่กล้าเลยว่าใครเป็นพ่อของลูกเราอะ ไม่กล้าครับ ผมเข้าใจเลยคนที่มันเป็นคนผิดศีลธรรมประเภทนี้มันถึงมาวิจารณ์พี่เดพี่เดส่งทนายกุ้งไปแจ้งความได้ยังไงโอ้โหไม่เข้าข้อกฎหมายเลยนะ เราก็จบเนติบัณฑิตแล้วก่อนไปแจ้งผมก็ปรึกษาไอ้ตั้มและไอ้ตั้มก็จบเนก็บอกโอ้อย่างนี้มันหมิ่นเมนะอาจารย์ครับเราน่าจะไปแจ้งไว้เพราะถ้าเราไม่แจ้งเนี่ยต่อไปพระแม่งกลายเป็นพรีเซนเตอร์กันไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังผู้หญิงคนหนึ่งนะไม่ทราบว่าคนนี้ประกอบอาชีพอะไรนะผู้หญิงคนนี้นะ ไม่ทราบอาชีพนะครับแต่แย่งผัวชาวบ้านเขาถ้าไม่จริง นะครับสวนได้เลยนะครับแย่งผัวเขาแล้วก็เป็นเมียน้อย นะครับในวงการตำรวจเขารู้ดีอะนะไม่เชื่อถามระดับผู้บัญชาการนะเขารู้จักเลย นะมีผู้หญิงคนหนึ่งชอบแย่งผัวชาวบ้านเขานะ แล้วมีลูกก็ไม่กล้าบอกว่าใครเป็นพ่อ แล้วก็ในวงการใบ้หวยเขารู้คนนี้ดัง นะครับเห็นได้ข่าวว่า เขารวยมาจากพวกใบ้หวยหรือเปล่า นะจำไว้เลยนะอย่าเสือกมาแซะกู ถ้าจะหาเรื่องกับกูเนี่ย เช็คโปรไฟล์ก่อนถ้าใครอยากรู้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเมียน้อยและแย่งผัวชาวบ้านแล้วมีลูกไม่กล้าบอกว่าใครคือพ่อเนี่ยถามทนายตั้ม ไอ้ตั้มมันรู้ดีต้องถามไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันรู้ดีว่าเป็นใคร นะกูก็ไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็สงสัยลูกน้องก็สืบมาเพราะว่าอะไรเราเป็นสำนักงานนักสืบอยู่แล้ว เราก็ประสานงานไปยังอะไรต่างๆนะ นะลูกน้องบอก เจ้าอาจารย์ครับในแวดวงตำรวจเขารู้เลยครับผู้หญิงคนนี้เป็นใครครับ เขารู้เลยครับวงการใบ้หวยบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวยเขารู้เลยครับผู้หญิงคนนี้รวยมาจาก นะพวกใบ้หวยนะใครก็ไม่รู้ มีอะไรไปถามไอ้ตั้ม คิดว่ามันยังไม่นอนเรามันรู้ดี จำไว้นะอย่าเสือกกับกู และยิ่งสกปรกนะแย่งผัวชาวบ้านเป็นเมียน้อยเนี่ยยิ่งอย่าเสือกกูเลยนะสกปรกเนี่ยนะคนใต้เนี่ยเขาถือนะเขาบอกว่าเราเนี่ยพร่ำสอนคนอื่นต้องพร่ำสอนตัวเองก่อน นะสกปรกแย่งผัวเขา นะยังกล้าวิจารณ์พี่เดคนอย่างกูเนี่ยใสสะอาด กูไม่มีปัญหาเรื่องวิ่งเต้นอะไรต่างๆไม่มีกูอย่างมากก็เป็นคนอะไรขี้เมา นะครับขี้เมานะครับพรุ่งนี้ก็ที่สำนักงานก็ทำบุญนะทำงานทำบุญวันเกิดพี่เดล่วงหน้า นะครับตั้งแต่10 โมงจนถึงเที่ยงนะฮะนะครับนะก็เพราะว่าปกติพี่เดเกิด28 ตุลาแต่ว่าพี่เดต้องไปต่างประเทศตั้งแต่25นะกูเป็นคนตรงไปตรงมาจำไว้อย่าเสือกกับกู นะพอกูพูดเข้ามาคันนี้เป็นไงหงายเลยอีห่า นะแย่งผัวเขาชาวบ้านเขาจริงไหม ลองใครไปเม้นถามเนี่ยบอกมึงแย่งผัวชาวบ้านเขาจริงไหมมีลูกกล้าบอกไหมใครเป็นพ่อของลูกอ่ะ นะ นะแล้วก็คนพวกนี้ก็รวยอยู่ในแวดวงใบ้หวยเงินทองที่ได้มา จากการใบ้หวยหรือเปล่ากูไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะ และอาชีพอะไรกูก็ไม่รู้ด้วย นะแล้วใครเนี่ยจะมาวิจารณ์พวกกูนะกับทนายตั้มนะมึงต้องไปเช็คโปรไฟล์ก่อนนะทนายตั้มทนายเดชานี่จบเนติบัณฑิตนะเว้ยไม่ใช่จบปริญญาตรีอย่างเดียวนะ ครับใครก็ไม่รู้อะเอาแค่นี้ นะ นะตัวเองแม่งยังไม่มีศีลมีธรรมเลยเสือกมาวิจารณ์คนอย่างยงจับพี่เดช นะ ขนาดว.วชิรเมธีกูยังไม่กลัวแล้วมึงเป็นใคร นะครับจำไว้วันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร นะครับนี่กับพี่เดก็มาเล่าสู่กันฟังกูก็ไม่รู้นะมันเป็นใครนะ มีอะไรไปถามไอ้ตั้ม นะนักข่าวไม่ต้องมาถามกูไปถามไอ้ตั้มอย่างเดียวไอ้ตั้มมันรู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร นะ จัดไปเรียบร้อย จุกรู จุกรู นะ จุกรู นะ นะครับ นะครับ เบื่อไก่พวกแย่งผัวชาวบ้านในกูเหนื่อยจริงๆเลย หาผัวเองไม่ได้ นะศีลธรรมแม่งก็ไม่มีเสือกมาวิจารณ์กู นะ รู้จักกูน้อยไป นะเล่นกับกูดับทุกราย นะครับกูบอกมึงเลยนะดับ ไปถามไอ้ตั้มไอ้ตั้มบอกไม่รู้ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะจุกรู มีอะไรสบายๆพี่เดชไม่มีหาแล้ววันนี้สบาย มีคนถามว่า คดีความ the icon จะคืบหน้าครับเดี๋ยวจะมีแถวสองจะมีการออกหมายเรียกหมายจับครับ จะมีครับ จะมีการออกหมายเรียกหมายจับครับ นะครับเร็วๆนี้แหละครับ วันนี้ก็มีพวกแม่คงแม่ขายมาหาพี่เดนะยกมือไหว้เขาเป็น FC เขาบอกว่าหนูจะติดคุกไหม ผมก็เลยบอกว่า นะไม่ติดคุกหรอกเขาไม่ได้จับทุกคนหรอก นะมึงก็ไปพบตำรวจไปก็บอกความจริงไปแค่นั้นแหละ นะหนูกลัวติดคุกจะไปกลัวทำไมล่ะ นะ นะความจริงคือความจริงวันนี้ก็มาหาผมนะครับบรรดาแม่ข่ายอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับได้ทราบนะครับนะใครที่ยังเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความตำรวจยุคของพี่ต่ายเนี่ยเขาโอ้โหเขาทำงานดี นะครับทำงานเต็มที่เชื่อผมนะครับผมเห็นตำรวจมาเยอะแล้วผบ.ตร.คนเนี้ยใช้ได้เลยทำงานเร็วอายัด ผมอยากจะทราบนะผมได้มีโอกาสได้คุยตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกเนี่ยพี่เดคิดดูนะ ถ้าคดีทั่วไปเนี่ยเขาไม่มาอายัดทรัพย์สิน125ล้านไว้ก่อน คดีนี้นะครับผบ.ตร.คุยกับท่านเลขาปปงใช้อำนาจเลขาธิการปปงอายัดทรัพย์สินก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นอำนาจพิเศษเลย นะท่านเลขาปปงเนี่ยสุดยอดเลยช่วยเหลือประชาชนมาขออนุญาตยกมือไหว้เลยขอบคุณแทนพี่น้องประชาชน ที่เป็นผู้เสียหายครับไม่ต้องรอคณะกรรมการธุรกรรมเลย นะครับเพราะว่าในกรณีที่มีเหตุอันสมควรว่าจะยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยใช้อำนาจเลขาธิการได้เลย นะครับใช้อำนาจเลขาธิการได้เลยนะฮะ เนี่ย125 ล้านเนี่ย นะครับแต่ก็เดี๋ยวผมก็ว่าจะให้ทนายกุ้ง ไปที่ปปงแล้วก็ไปยื่นคำร้องเพื่อให้อายัด เงินของ พระอาจารย์ว.วชิรเมธีจุกรู